เพราะบารมีชีวิตจึงไม่ง่าย บารมีนั้นไม่ได้เกิดจากความสุขสบาย แต่เกิดจากการเผชิญหน้ากับบททดสอบของชีวิตแล้วจิตใจของคนผู้นั้นยังคงตั้งมั่นอยู่ในความดีอย่างไม่หวั่นไหว หากไม่มีทุกข์หนัก ไม่มีผู้ใดมาเบียดเบียน จะเอาอะไรมาฝึกขันติ คนที่ถูกกลั่นแกล้ง ถูกเข้าใจผิด ถูกทิ้ง ถูกทำร้ายจิตใจ คือคนที่กำลังฝึกขันติ จนกระทั่งใจไม่สั่นไหวแม้โลกจะถล่ม หากเกิดมาในวังทองคำไม่เคยลำบากเลย จะมีแรงบันดาลใจใดที่จะเพียรสู้ ความจนความขาดแคลนความฝืดเคือง คือครูที่เร่งเร้าให้ดวงจิตไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ครอบครัวที่เต็มไปด้วยการตำหนิทำร้ายข่มเหง เต็มไปด้วยบาดแผล นั่นคือเวทีใหญ่ให้ฝึกเมตตาแม้โดนทำร้าย หากชีวิตไม่เคยพบกับความสูญเสีย ความผิดหวังจะเข้าใจคำว่าปล่อยวางได้อย่างไร อุเบกขาจะเกิดขึ้นได้ เมื่อผ่านความทุกข์มาแล้วจนถึงจุดที่ใจนิ่งได้ แม้โลกไม่เป็นไปดังที่หวัง เพราะหากไม่มีประสบการณ์ตรง ย่อมปลอบใครไม่เป็น แต่ผู้ที่ผ่านทุกข์มาด้วยตนเอง จะมีคำพูดและความคิดที่เฉียบคม เข้าใจผู้คน เข้าใจถึงปัญหาได้อย่างละเอียดลึกซึ้ง